สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับมาพบกันอีกครับกับแนวทางชุดตัวเลขดับบนดับล่าง ประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับจะมีเจ้าไหนตัวเลขอะไรบ้างก็เชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่ชุดแรกครับเลขดับล่าง 30 ชุดงวดที่ 27 นะครับของอาจารย์ธนกร ตัวเลขดับล่าง 30 ชุดมีดังนี้ครับมี 09 90 14 83 10 19 94 02 21 93 18 95 78 98 39 15 13 92 51 96 17 11 20 29 01 16 97 12 91 99 87 และก็59มาต่อกันด้วยชุดตัวเลขดับบน 30 ชุด งวดที่ 5 ของอาจารย์ธนกรกันนะครับตัวเลขดับบน 30 ชุดครับ มีตัวเลข 01 13 62 92 18 20 17 15 24 11 29 25 61 27 91 06 22 52 42 23 21 28 16 14 90 19 26 09 60 12 99 และก็10มาต่อกันที่สูตรเฉพาะหลักหน่วยบนไม่น่ามานะครับของแอดชนะพลครับหลักหน่วยบนไม่น่ามา 17 กุมภาพันธ์ครับตามสูตรนี้ของแอดชนะพล 3 ตัวเลขหลักหน่วยบนไม่น่ามามี 7 3 1 และก็ 6 มาต่อกันที่เลข ไม่น่ามาบนนะครับเฉพาะหลัก10นะครับไม่น่ามาบนของแอดชนะพลครับ ตัวเลขเดียวครับคือตัวเลข 6ไม่น่ามาหลัก10บนนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับสูตรดังๆของแอดชนะพลกันบ้างครับขวามืองวดที่ผ่านมาเลขไม่น่ามาบนแอดชนะพลให้เลข1นะครับก็ ไม่มาจริงๆครับงวดนี้สูตรนี้ เลขไม่น่ามาบนนะครับ110หน่วยบนแอดชนะพล ให้ไม่น่ามาบนคือเลข7นะครับ มาดูสูตรเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลนะครับ16 กุมภาพันธ์ครับ16 17 กุมภาพันธ์เนี่ยครับ17 กุมภาพันธ์นี้ แอดชนะพลนะครับให้ตัวเลข3นะครับไม่น่ามา10หน่วยล่าง มาตามต่ออีกสูตรครับเลขไม่น่ามาหลักร้อยบนนะครับของแอดชนะพลอีกเช่นเคยครับ3ตัวเลขไม่น่ามาหลักร้อยบนครับแอดชนะพลให้ตัวเลขไว้คือ9 2และก็6มาดูชุดนี้ครับเลขไม่มาบนไม่มาล่างนะครับของแอดก่อน นะครับมาดูชุดแรกก่อนครับซ้ายมือเลขไม่มาบนนะครับคู่ตัวเลขมี 0990 0880 0770 9889 9779 8778 ส่วนชุดตัวเลขไม่มาล่างนะครับของแอดก่อนมี 2332 3003 3993 2002 2992 และก็ 0990 นะครับของแอดก่อนลองนำไปพิจารณาดูครับ มาต่อกันที่เลขดับหลักร้อยอินทรเทวนครนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดนี้สูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่ดับหลักร้อยอินทรเทวนครครับ2ตัวเลข คือ2กับ7มาดูผลงานของแอดปุ้ยกันบ้างครับ เลขดับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาให้8ดับหลักหน่วยล่างก็ผ่านนะครับงวดนี้ แอดปุ้ยให้ดับหลักหน่วยล่างให้ตัวเลข3มาดูอีกสูตรครับเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดปุ้ยนะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้7ดับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้ก็ผ่าน วันนี้แอดปุ้ยนะครับทำได้ตัวเลข3นะครับ ชนกันกับสูตร แรกที่ให้ดูไปนะครับ มาดูสูตรดับหลัก10ล่างของแอดปุ้ยกันบ้างครับงวดที่ผ่านมานี่ให้7ดับนะครับหลัก10ล่างก็ผ่าน วันนี้แอดปุ้ยให้ตัวเลขดับหลัก10ล่างสูตรที่5นะครับ คือเลข9มาดูสูตรเลขดับหลัก10ล่างอีกสูตรนะครับแม่นๆของแอดปุ้ย ก็เลือกเอาเฉพาะชุดที่เดินดีมานะครับ งวดที่ผ่านมาให้8กับ9นะครับดับหลัก10ล่างสูตรนี้ ก็ผ่านวันนี้2ตัวเลขดับหลัก10ล่างแอดปุ้ยให้ดับ7กับ8มาดูต่อกันที่แนวทางเลขดับคู่ล่าง10ชุด ปี65นะครับของเจ้าของผลงานเจ้านี้ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับงวดนี้17กุมภาพันธ์ครับขวามือสุดครับ ให้ตัวเลขมี49 58 67 76 85 94 03 12 21และก็30มาดูต่อที่แนวทางเลขดับคู่บน10ชุดปี65กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็ผ่านนะครับงวดนี้ขวามือครับดับคู่บน10ชุดครับมีตัวเลข11 24 37 40 53 66 79 82 95และก็08นะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับเลขดับแต้มรวมนะครับสูตรนี้สูตรพม่าครับ งวดที่ผ่านมาแต้มรวม0นะครับดับก็ผ่านครับ วันนี้ทำได้ แต้มรวม2นะครับ110หน่วยบนนะครับดับ3ตัวบนนะครับแต้มรวม2มาดูอีกสูตรครับสูตรพม่าสูตรนี้เลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาก็แต้มรวม5นะครับสูตรนี้ก็ผ่านงวดนี้ ทำได้0นะครับแต้มรวม0 110หน่วยบนนะครับแต้มรวม0เป็นแต้มดับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับสูตรพม่าสูตรนี้ดับแต้มรวมนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็แต้มรวม9นะครับดับก็ผ่านครับ วันนี้สูตรนี้ทำได้แต้มรวม110หน่วยบนนะครับให้แต้ม8นะครับเป็นชุดตัวเลขแต้มดับนะครับแต้มรวมดับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับเลข เด่น นะครับ เลขเด่นแต่ไม่มานะครับก็คือชุดตัวเลขดับนะครับ วันที่ผ่านมาให้เด่น5แต่ไม่มานะครับก็ผ่าน วันนี้ ให้เลขเด่นแต่ไม่มานะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเลขดับนะครับ110หน่วยบน สูตรชุดทำบุญกับพ่อแม่นี่แหละบุญนะครับให้ตัวเลข3นะครับไม่มา110หน่วยบน มาดูต่อกับชุดรับกินบนนะครับของแอดโซยุนะครับ คู่ตัวเลขนะครับก็จะมี60 61 62 63 64 65 66 67 68 69มาดูอีกสูตรครับของแอดโซยุนะครับหลักร้อย ไม่มีนะครับก็เป็นเลขดับหลักร้อยนะครับคือตัวเลข0มาดู ชุดตัวเลขดับหลักร้อยบนนะครับของ แม่ราศีกันนะครับดร.หวยราศีกัน456นะครับงวดที่ผ่านมาให้9ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่าน วันนี้มะแม่ราศีกันนะครับให้ตัวเลข3นะครับเป็นตัวเลขดับหลักร้อยบน มาดูต่อกับชุดนี้ครับชุดดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยของ ยะดานะครับ ก็เลขดับหลักร้อยนะครับให้ตัวเลข5นะครับดับหลักสิบให้ตัวเลข6นะครับส่วนตัวเลขดับหลักหน่วยก็ จะให้ตัวเลข0นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดู มาดูแนวทางชุดตัวเลขดับหลักร้อยนะครับของ แอดหมูป่านะครับเมื่อที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับขวามือนะครับหลุดนะครับ หลุดไปสูตรหนึ่งนะครับ ก็ มาดูงวดนี้ครับดับหลักร้อยแอดหมูป่านะครับ ดับหลักร้อย3ตัวเลขนะครับตามสูตรได้7 8และก็9นะครับตัวเลขที่เหลือมี0 1 2 3 4 5และก็6 ต่อมาครับมาดูเลขดับหลัก10แอดหมูป่านะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็หลุดนะครับสูตรนี้ นะครับไปหลุดที่ ของใครนะครับก็ไปดูนะครับไปดูหลุดที่สูตรของน้องอ่างนะครับ ของวันนี้มาดูครับเลขดับหลัก10แนวทางแอดหมูป่านะครับดับหลัก10 4ตัวเลขครับ0 6 7แล้วก็8ตัวเลขที่เหลือนะครับก็จะมี1 2 3 4 5และก็9มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับหลังจากดูตัวเลขดับกันไปแล้ว มาดูชุดตัวเลขเหลือจากดับหลัก10นะครับ ก็ ของแนวทางแอดหมูป่านะครับ ของงวดที่ผ่านมานี่ก็ เหลือจากดับนะครับก็หลัก10บนนะครับก็จะเข้าตัวกันนะครับทางขวามือนะครับกันศูนย์ก็เข้านะครับงวดนี้เหลือจากดับนะครับ มี1 2 3 4 5 9นะครับเลขเด่นหลัก10บนนะครับก็จะชน1 2 3 4 5นะครับ10บนชนกับชุดตัวเลขเหลือจากดับก็จะมี1 2 3 4 5นะครับชุดกันก็จะมี7กับ9นะครับก็เป็นคลิปปิดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับนำไปพิจารณา ชอบเจ้าไหนก็เลือกเจ้านั้นนะครับเจ้าอื่นก็มองๆไปครับ เพื่อจะชอบนะครับทางช่องก็นำเสนอให้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเสมอมาครับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ